สบายดีทุกคนวันนี้มาอยู่ในสองบิกกับบีซีคือเก่าเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิพาทุกคนไปกินบักเมียนเนาะบักเมียนน้ำอยู่บ้านห้วยเนาะ ตอนนี้เฮาก็อยู่เทิงขัวเนาะ เฮาก็สิไปกับ บีเอลพายสายลมเย็นเนาะแล้วก็อ้ายผู้หนึงเนาะ นี่เฮาก็ อยู่เทิงขัวเนาะตอนนี้บีเอลพายก็สิมานะครับเนาะโอ้ พูดตอนนี้เพิ่นก็อยู่พูดพูดสองคนเพิ่น อยู่พูดพูดพี่น้องเอ้ย นี่ตอนนี้เราก็อยู่เทิงขัวเนาะสัมผัสบรรยากาศวิวบรรยากาศขัวเนาะโอ้ ถ้าแลมบีมาเนาะเราก็สิย่างขาเนาะ โอ้ บรรยากาศขัวพี่น้องเอ้ย โอ้ เพิ่นก็ขี่รถไปรถไกลไปไกลมาอยู่เนาะ ก็สิว่า เฮ็ดอิหยังเนาะ เดี๋ยวแต่เขา เขาสิคิดจะได้ก็แล้วแต่เขาเนาะ เออ โอ้บรรยากาศ งามดีขัวบ้านหาดเนาะ เวลารถแล่นเนาะ อ่ะ บรรยากาศ อันนี้ก็ฝากบ้านหาดเนาะพี่น้องเนาะก็บ้านเฮาเองนี่แหละ ตอนนี้อยู่เทิงขัวโอ้งามดีพี่น้องเอ้ย อ๋อ ใช่เลย ไปตีไปตี ตอนนี้บ่ฮู้ว่าเพิ่นเพิ่นนั่งทาแป้งโทรศัพท์ให้กันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อยู่กับสายลมเย็นเนาะตอนนี้เฮาก็สิย่างขา โอ้ เบิ่งเฮาใส่เกลือพี่น้องเอ้ย อ๋อ เท่ดี ฮะ จะรถอยู่นะมึงตัว นี่ก็ตารถมึงว่าหา เออ ซึ่งก็จะรถก็อยู่น้ำเฮาเนาะพี่น้องเนาะโอ้ย ตอนนี้ก็จะไปบีเอ็มพายเนาะ เดือมไปพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ ก็แจ้รถน้ำบีเอ็มพายเนาะเอาใส่ถุงมาเฮาก็ลืมเนาะโอ้ ลืมไปหมด เออ เฮาฝากเอาไปก่อนหลาย เออก็เลี้ยวเบิ่งเนาะโอ้ เขา บางคนก็ฮ้องใส่ว่า บิ๊กบิ๊กบิ๊ก บางคนก็ฮ้องใส่ว่าพี่บ้าพี่บ้าเออฮ้องใส่ก็ตาม เอากระแจเอากระแจมาให้เขาไปหับเนาะเออ ตอนนี้ก็ ไปหาไปเนาะหาลำบีลำพายก็พี่น้องเอ้ย ตายอยู่ตอนนี้ถือกระแจรถไปแล้วก็ย่างเลยเนาะบีลำพายก็บ่มีเขารถขับเนาะ เออจะไปกินตรงนี้น้ำอยู่บนห้วยเนาะพี่น้องเนาะ ไปห้าก็เสร็จเลยไปครับเลยเอ้ยจะมาหยิบเด้ พี่น้องเอ้ยบรรยากาศตอนนี้ขี่รถอยู่ทางขวาเนาะโอ้โหโอ้ท้องฟ้าแจ่มใสนี่เนาะฝนสิตกแล้วนี่โอ้ปากวิวเนาะงามแท้ตอนนี้ก็สิฮอดบ้านห้วยเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ฮอดปั๊มตำรวจเนาะพี่น้องเนาะเออซึ่งก็รอหลายเออตอนนี้ก็ลงไปทางที่บ้านห้วยเนาะพี่น้องเนาะสิฮอดโกงเมียนแล้วแหละเออตอนนี้ก็ฮอดบ้านห้วยเนาะพี่น้องฮอดครัวบ้านห้วยแล้วเออเนี่ยตามมาติดๆพี่น้องเอ้ยนี่ก็ฮอดบ้านห้วยเนาะตอนนี้ก็เลยมาฮอดแล้วพ่อโอ้เมียเฒ่าเอ้ยขอเมียนเด้อพ่อเฒ่าหลายอืมมากินหลายเนาะ
ตัดใหม่ว่าแม่น
เมียนมันห้วยไปตีไปตัดใหม่ปะหาตัดใหม่คนหลายดีมีแต่บักเมียนเนาะคนต่อยกินเนาะโอ้ปานโกกอยู่พี่น้องเอ้ยโกกเมียนโกกเดียวพี่น้องเอ้ยหลายแท้กินบ่หมดหรอกนี่อยู่หอพ่อเฒ่าเนาะก็ขอเด้อพ่อเฒ่าเมียน <laughs> โอ้คนต่อยเนาะพี่น้องเนาะข้ามาก่อนเฮาอีกเฮามานำหลังตอนนี้บีได้พายก็ถือผ้าแล้วเนาะเออสิไปหาตัดไม้แล้วนี่ให้มันยาวกว่านี้เพราะมันอยู่สูงหลายแต่ต่ำเนาะลิงลมสิขึ้น <laughs> โอ้ปีนเป็นปีนเนาะ
โอ้หอดป้ายแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs> โอ้ตายโอ้ตายอะ
สิ่งกันแหละพี่น้องเอ้ยโอ้หยาดกันแหละอยู่เถอะตีกันผู้ฟังผู้ฟัง
เฮานี่ก็ทาอยู่ ส่วนเฮานี่ก็ทาอยู่ลุ่มเนาะพี่น้องเนาะเออให้ไปสองคนขึ้นเนาะเพราะว่าเฮาขึ้นบ่ได้นะโอ้เอาใหม่บ่เอาใหม่บ่ฮักเอาบ่โอ้เก่งหลายเก่งหลาย ฮะฝากกันเด้อฝากกันเด้อสิฮับเด้อพี่ใส่จะหาฝากกันที่จึงฝากถึงมาคนทางไหนใส่โอ้โหตายจะฝากที่มาจะฝากที่มารถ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 โอ้เลยมีอะไรง่ายไงแต่พี่น้องเอ้ยเว้ยจะฝากเด้อจะฝากเด้อจะฝากถึงลงมาเด้อถึงรถเด้อ
เอา
เออ
เออ
โอ้ยมันบอกไงพี่น้องเอ้ยคุณเอาเอาไปไว้ข้างนั้นอืมโอ้มันบอกไงเลยโอ้โอ้โอ้หลายเป็นหลายงานหนึ่งเลยนี่พี่น้องเอ้ย
โอ้ส่วนตัวนี้ก็เป็นพวงแล้วพี่น้องโอ้ยเต็มบีเนาะสายลมยนให้เล็มบีเล็มบีโยนลงมาเอาโยนลงมาโอ้ยพี่น้องเอ้ยโอ้หลาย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 โอ้กองอยู่พี่น้องเอ้ยฝั่งลำบักเมียน้ำเนาะตอนนี้เฮาก็สิเก็บกินเนาะตัวมันเหี่ยมันโลนเนาะอ๋อเหี่ยหลายแท้พี่น้องเอ้ยเต็มเบิดในถางน่ะอืมก็สิมาเล็ดอืมผู้ดีฮับแหละพี่น้องเอ้ยของคนหัวหนึงพี่น้องตายแท้ฝากก่อนฝากก่อนฝากก่อนเดี๋ยวสิไปหาพี่ก่อน
เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยผู้สาวก็บ่ขี้ไก่เนาะเนาะขี้กระยอกเนาะพี่น้องเนาะเลยเข้ามากินบักเมี่ยงครับพอกินบักเมี่ยงเสร็จแล้วก็ตุ้ยท้องเข้าป่าเลยลงมาแล้วลงมาแล้วโอ้ยตอนนี้ก็ลงมาแล้วเนาะสายลมลงมาก่อนบีเล่มพายพออยู่เทิงพี่น้องเอ้ยกินอยู่เทิงลงมาแล้วพอพอสนัดซ้ำสิกินโอ้บีเล่มพายกอดกอดกอดกินอยู่เทิงคนพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็สิได้ลงมาแล้วเนาะเออโอ้ยาวขาผุดขาบางยาว <laughs> ซ้ำเข้านั่นเนาะตอนนี้ก็ได้ลงมาหอดแล้วเนาะโอ้ลงไหวเว้ยตายลงไหวหลีมากูสิมาเล็ดซึ่งตอนนี้ฮะก็สิคนเล็ดใบออกเนาะเออเอาแต่หมากเนาะนี่บ่เอาใบมันเนาะบ่ได้กินใบกินหมาก โอ้มีแต่คนกลายไปกลายมามีแต่คนเลี้ยวบังหนาเนาะพี่น้องเนาะเขาว่าพวกนี้จะดิฉันมีแต่คนเดียวพี่น้องเอ้ย
แล้วก็หม้อแหล่นี่
กินเมี่ยงเด้อ
เออก็กินเมี่ยงแล้ว
ตอนนี้ก็ห้องแต่ผู้สาวเนาะเออผู้สาวก็ผู้ใดมันก็เด็ดสดใจ
พี่น้องพวกไงพี่น้อง
โอ้พวกพอท่านเบิดแล้วยังเป็นกองนั่นมันเป็นหมกหลายๆแล้วโอ้ฉันกินในแก้มทางนี่ก็อิ่มแล้วเจ้ากินในแก้มทางนะตัวมันโลนเนาะใส่เนาะถุงเก่าซะตอนนี้ก็ใส่ถุงเนาะเอาถุงมาอย่างดีกว่าว่าเดี๋ยวก็เต็มถุงตัวนี้แล้วเอาอยู่นี่แล้ว
อืมกินกันปังข้าวอีกเถอะ
ใส่ถุงเข้าไปนี่เนาะเพิ่นสามคนเนาะเออ
เออจะลองกินเบิ่งบ่จะลองกินก่อน
ในกระ
บาทหนึง
ในกระตาเนี่ยก็บักได้หลายเนาะเออ
ยำไปถึงเปลือก
อ่ะ
เขาบ่ได้ยำครับแบบว่าเขา
พอ สั่งกินเนาะ
แบบปุ๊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 บโอ้คือว่าคัก
โอ้เถอะก็บักได้หลายเนาะเฮาบ่ได้เอาเบิดเนาะเอาสับกินเนาะคันว่าเฮาสิเอาเบิดมันก็เบิดอะดีเด้เออซึ่งนั่งกินตอนนี้ก็เบิดแล้วเนาะโอ้พอพอเล่นแล้วก็พากันนั่งกินเนาะอืมพออ่ะหลายแหละพี่น้องเอ้ย
มีหาธนาคาร
บีเอลพากินกล่องกันอยู่พี่น้องเอ้ยพอ
ตามหาใบ
พอเนาะพี่น้องเนาะกินได้ละพื้นในมันเอานะพี่น้องนะถ้าเกิดในก็กลับไปมันคาคอ
เบิ่งในเฮือนบ่ได้มันดอก
บีแลมพายนั่งกินเสือให้พอพอโอ้รถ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 สิตำเลยนี่แค่ภาคเนาะโอ้เปื่อนอยู่อ่ะใช่อยู่พี่น้องเอ้ยอ๋อพอนั่งก็มีแต่พวกรอๆเนาะเออบรรยากาศในกระตาเนาะพี่น้องเนาะเด็ดในกระตาเนาะกินเป็นไงเราพี่น้องเอ้ยเฮ็ดกันละเออตอนนี้ก็เก็บไปกินเนาะเมื่อแล้วก็เก็บไปกินพกหน้าบ้านพวกเขาเนาะตอนนี้ก็ทารถอยู่แล้วเอาไปเรื่อยเราสิตำตาย
งาม
ตรงใกล้ขนาด ได้เต็มท้องเนาะก็คอเมื่อเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะกด ซับสไครบ์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมกดติดตามหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ไปพี่น้องบายเมื่อก่อนไป